สวัสดีค่ะโปรบีจากเพจ Detox ไตดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ นักกีฬาเนี่ยปกติจะมีทานสารอาหารบำรุงร่างกายสมรรถภาพทางการกีฬาของพวกเขาอยู่นักกีฬาทีมชาติไทยนะคะ ที่ทานเจลของเราอยู่เนี่ยนะคะ ก็มีตัวนี้ค่ะ นี่ตัวฮาร์ดนะคะตัวหนังสือกับข้างอีกแล้วในเพจของบีเนี่ยมีคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องไตเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรื่องหัวใจความดันใช่ไหมคะ ก็หลายท่านก็คงจะได้ทานฮาร์ดตัวนี้กันแล้วฮาร์ดเนี่ยนะคะช่วยอะไรเราบ้าง คุณสมบัติของเขาเนี่ยมันมากมายนะ แล้วก็มีงานวิจัยเยอะมากนะใน PubMed เหมือนเดิม เกี่ยวกับเรื่องการดูแลหัวใจเนี่ยนะคะ มันจะมีสารวิตามิน แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระสารให้พลังงานหัวใจ 7 ตัว สารที่บำรุงดูแลหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยมี 7 ตัว ถ้าเกิดใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจนะคะ ไปโรงพยาบาลนะ คุณอาจจะได้รับยาเหล่านั้นนะคะ มาจากคุณหมอ คือมันไม่ใช่ยาทุกตัวนะที่คุณหมอจ่ายเนี่ย บางตัวเนี่ยนะคะก็เป็นตัวที่จะต้องบำรุงหัวใจคุณนั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะอาหารเสริมบ้านเราเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดคุณไปเดินในห้าง คุณอาจจะเคยเห็นนะ มันมีร้านที่แบบขายเป็นกระปุกกระปุกอะไรอย่างนี้นะคะ หรือตามร้านขายยาเดี๋ยวนี้เชลฟ์ในร้านขายยาก็ไม่ใช่ขายยาอย่างเดียวนะเขาก็มีขายอาหารเสริมด้วย ถ้าเกิดคุณบอกว่าอยากกินบำรุงหัวใจเนี่ยไหนจัดมาซิมีอะไรบ้าง มันก็จะมี 7 ตัวนะคะ คุณหมอเองคะก็อาจจะสั่งมาบำรุงหัวใจคุณนะคะ สารอาหาร 7 ตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยนะคะก็คือทอรีน ตัวที่2นะคะก็คือ L-CARNITINE ตัวที่ 3 ก็คือจะเป็นโพลิโคซานอล ตัวที่ 4 ก็จะมีซีลีเนียม ตัวที่ 5 นะคะก็จะมีโคเอนไซม์ Q10 หลายท่านก็คงไปซื้อเดี่ยวๆมาทานกันแล้วแหละ เพราะว่านอกจากบำรุงหัวใจแล้วเนี่ยนะคะ จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ทำให้หน้าผ่องใสด้วย แล้วก็มี oyster mushroom นะคะ แล้วก็มี folic acid โอเค ตกลงครบ 7 ตัวแล้ว 7 ตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่ทางเรานะคะ ใส่เข้ามาอยู่ในซองนี้ซองเดียว คือถ้าเกิดคุณเป็นโรคหัวใจเนี่ย หรือคุณต้องการบำรุงหัวใจนะ เวลาที่คุณไปที่ร้านขายยา หรือว่าไปร้านอาหารเสริมอะไรก็ตามนะคะ เขาก็จะมีของพวกนี้ ชื่อพวกนี้นะคะ อยู่เป็นกระปุกกระปุกกระปุกนะ กระปุกนี้ชื่อโพลิโคซานอล กระปุกนี้ชื่อซีลีเนียม กระปุกนี้ชื่อโคเอนไซม์ Q10 อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณน่ะกว่าจะทานบำรุงหัวใจได้ครบหมดทั้ง 7 ตัวเนี่ยนะ คุณต้องกลืนเม็ดไป 7 เม็ดเนี่ยนะคะ บางทีมันก็ติดคอป่ะ <laughs> ทางฮาร์ทนะคะก็เลยสกัดมาจากธรรมชาตินะคะแต่ละตัวนะคะให้คุณเนี่ยทานง่ายๆในซองเดียวเอา7ตัวนั้นนะมาอยู่ในซองเดียวเลยฉีกจุกแล้วก็ดูดง่ายๆคุณก็จะได้ครบสารอาหารที่ดูแลหัวใจนั้นครบถ้วนนะคะที่เมืองไทยนี่นะคะมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะได้ทำการทดลองในห้องแลบให้ด้วยที่วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยเขาก็จะให้นักกีฬาเนี่ยทานตัวนี้เพื่อทดสอบสมรรถภาพนะคะในการปั่นจักรยานที่ได้ผลออกมาเนี่ยนะคะแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญสำหรับคนที่ทานฮาร์ทกับคนที่ไม่ได้ทานนะที่ปั่นจักรยานนะมันจะมีหลายคนที่ทานแล้วก็หลายคนที่ไม่ได้ทานเขาก็จะไม่รู้นะมันทำการวิจัยใช่ไหมผลออกมาก็คือว่าคนที่ไม่ได้ทานฮาร์ทเนี่ยพอนาทีที่27เนี่ยเขาจะอ่อนแรงลงแล้วแรงจะตกนะคะแต่ผู้ที่ทานฮาร์ทเนี่ยนะคะกว่าแรงจะตกนะหลัง60นาทีไปแล้วนะนี่คือผลงานวิจัยส่วนมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเขาก็ทำการวิจัยให้เรื่องว่าแบบเจลเนี่ยนะคะดูดซึมได้เร็วกว่าแบบเม็ดผงน้ำ5เท่านะคะก็คือถ้าคุณทานเจลเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์สูงสุดเข้าไปในร่างกายเนี่ยดูดซึมมากกว่าเร็วกว่าได้ผลเร็วกว่าค่ะก็ยังมีผ่านเรื่องเกี่ยวกับทางระดับโลกด้วยนะคือ anti doping ก็คือพวกที่จะให้นักกีฬาเนี่ยทานเนี่ยนะคะเขาก็ต้องเอาไปตรวจก่อนว่ามีสารโดปหรือเปล่าอันนี้ก็คือไม่มีสารโดปนะคะนักกีฬาทานได้บีก็เลยอยากจะมายืนยันตรงนี้นะคะว่าฮาร์ทเนี่ยนะคะเป็นสารอาหารธรรมชาตินะคะที่ปลอดภัยนะคะได้รับอย.นะคะได้ผลจริงไม่ป่วยอย่างบีเนี่ยบีไม่ได้ป่วยเรื่องโรคหัวใจอะไรเลยนะแต่บีก็ทานทุกวันเพื่อบำรุงหัวใจนะคะแต่สำหรับผู้ที่ป่วยมีโรคประจำตัวนะคะความดันเบาหวานนะคะโรคไตนะคะ โรคหัวใจอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะที่บีได้ดูแลแนะนำมานะคะเป็น10ปีแล้วเนี่ย ก็ประทับใจฮาร์ทกันทุกคนนะคะแล้วก็ยังทานต่อเนื่องกันมาถึงทุกวันนี้โอเควันนี้ก็มาแนะนำเรื่องฮาร์ทให้รู้จักกันนะคะว่าแล้วก็ทานให้ดูอีกแล้วเนี่ยนะคะตรงคอเนี่ยก็จะมีที่บางนิดนึงนะคะก็จะเด็ดจุกอย่างนี้นะคะแล้วก็ดูดเลย อร่อยมากค่ะ เจลของเราทุกตัวนะคะทานง่ายอร่อยนะคะ โปรบีก็มาแนะนำเรื่องฮาร์ทให้บำรุงหัวใจกับทุกๆคนนะคะรักใครให้ทานเจล รักหัวใจเรานะคะทานฮาร์ทกันทุกคนค่ะไปก่อนนะคะวันนี้โปรบีไปก่อนแล้ว